สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องชัยทัศน์พระวภูตานนท์ Channel นะครับผม วันนี้นะครับจะมาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้านี่เลยครับ นี่ครับ ที่อยู่ในตลับที่อยู่ในมือผมเนี่ยครับ นี่ครับ เชื่อว่านักสะสมหรือว่าทุกท่านหรือว่าคนทั่วไปนะครับ ซึ่งมาเห็นตลับนี้นะครับ ก็คงที่จะอยากที่จะรู้ว่าไอ้ตลับนี้คืออะไร วันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกันนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ตลับเนี่ยครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลังด้านหัวนะครับ เขียนวางงี้นะครับนะครับบรรจุสวยงามนะครับ ข้างในก็เป็นเหรียญสวยงามนะครับ อยากรู้ความหมายว่าเหมือนกันนะครับว่าข้างในเนี่ยไอ้ เอ็น จี ซี เนี่ยคืออะไรนะครับ เอ็น จี ซี นะครับเป็นแปลจากภาษาอังกฤษนะครับ แปลจากภาษาอังกฤษคือนะครับ Numismatic Guarantee นะครับ Company หมายถึงเป็นบริษัทนะครับ เป็นบริการจัดเกรดและออกใบรับรองเหรียญระหว่างประเทศของบุคคลที่สาม เป็นบริการจัดเกรดและออกใบรับรองเหรียญระหว่างประเทศของบุคคลที่สามนะครับผมเนี่ยครับที่ตั้งอยู่ในเมืองนะครับซาราโซ ซาราโซตานะครับรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับการรับรองมากกว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับ การรับรอง เอ็น จี ซี นะครับประกอบด้วยการรับรองความถูกต้อง การจัดเกรด การระบุแหล่งที่มา และการห่อหุ้มในที่ยึดพลาสติกใส เอ็น จี ซี นะครับ เป็นสมาชิกของ Certified Collectible Group นะครับเนี่ยครับ เอ็น จี ซี นะครับ ถ้าจะเอาความหมายนะครับง่ายๆก็คือว่าอ่าเป็นการนะครับจัดเกรดนะครับ จัดความสวยของเหรียญนะครับ เอาง่ายๆ ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า ภาษาที่นักสะสมเขามักเรียกมักพูดกันนะครับ เป็นการนำเหรียญนะครับ ส่งไปให้กับสถาบันนะครับ ที่เป็นสากล เป็นบริษัทที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปจากทุกวงการนะครับว่าเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ เมื่อเรานะครับส่งเหรียญไปให้กับบริษัทนี้นะครับ บริษัทนี้ก็จะนะครับ ตรวจสอบนะครับ ดูเหรียญดูอย่างละเอียดเลยนะครับ ใช้วิธีการวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย ทั้งวิธีการต่างๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขา ใช้อะไรบ้างในการตรวจสอบเหรียญที่เราส่งไปนะครับ เมื่อเราตรวจสอบเมื่อเขาตรวจสอบเหรียญที่เราส่งไปแล้วนะครับ เขาก็จะมีการนะครับ ออกตลับแบบนี้มาครับ และก็ระบุว่าเหรียญที่เราส่งไปนี้นะครับ จัดอยู่ในลำดับความสวยที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมรู้มานะครับ ความสวยของเหรียญนี่ ที่เป็นความสวยสุดๆนี่จะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ จะอยู่ที่เจ็ดสิบ ความสวยคือสวยที่สุดนะครับ ไม่มีที่ติเลยเหรียญนั้น ซึ่งเหรียญที่มีความสวยขนาดนั้นนะครับ ราคาก็ยิ่งมักจะสูงขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้เกรดมันก็ประมาณ หกสิบหก ความสวยก็ลองลองลงมานะครับผม ลองลองลงมา ถ้า หกสิบเจ็ด นะครับ ถ้า หกสิบเจ็ด ก็หมายความว่าความสวยมากกว่า หกสิบหก คือราคาสูงกว่านะครับ ถ้า หกสิบแปด นะครับ หกสิบแปด ก็สวยกว่า หกสิบเจ็ด ไปอีกนะครับ ถ้า หกสิบเก้า แล้วครับ หกสิบเก้า ก็คือว่าลองจาก เจ็ดสิบ นะครับ มาแล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาเลยครับ หายห่วงแน่นอนนะครับ พอจะรู้ความหมายไปแล้วนะครับ ทุกท่านว่าคำว่าอันเนี้ยไอตลับเกรดเนี่ย เอ็น จี ซี นี่คืออะไรนะครับ เอ็น จี ซี ที่จริงนะครับ มันก็มีบริษัทอีก สองสาม บริษัทอยู่ครับ ที่เหมือนกับ เอ็น จี ซี นี่แหละครับ ก็คือเขาก็ทำหน้าที่แบบนี้แหละ เขาก็คือออกใบรับรอง จัดลำดับเหรียญนะครับ ความสวยงามนะครับ ออกเกรดให้นะครับ ซึ่งถามว่ามันแตกต่างแตกต่างจากเหรียญทั่วไปธรรมดาของเราที่เล่นกันอย่างไงนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าการส่งเหรียญเนี่ยไปจัดเกรดเนี่ยออกไปเกรดนะครับ เป็นเหรียญเกรดที่ผมถือในมือเนี่ย ก็คือว่ามันจะมีข้อดีคือเหรียญที่เราส่งไปนะครับ เขาจะจัดการใช้วิธีที่ทันสมัยแล้วก็ทำให้เหรียญของเราเนี่ยครับ อยู่ได้นานอีกหลายสิบปี ไม่เก่าไม่เป็นสนิม ไม่มีรอยคราบ ไม่มีคราบเหลืองนะครับ หรือไม่ได้ถูกตัวเหรียญเลยนะครับ ก็จะคงความสวยงามอยู่อีกนานนะครับ ส่วนราคานะครับ ก็อาจจะสูงกว่าเหรียญที่เราเล่นกันอยู่สักประมาณเท่าหนึ่งเห็นจะได้ สมมุติว่าเหรียญสิบ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ไม่ผ่านการใช้งานเลย เหรียญนี้ราคาที่เล่นในกลุ่มก็ประมาณหลักพัน ทีนี้ถ้ามีการส่งเหรียญสิบนี้ออกไปออกเกรดนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีก เฉพาะค่าออกเกรดนี่ก็ประมาณหลักพันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เท่าที่ผมรู้มา ก็จะประมาณนี้ เราก็บวกค่าสำหรับเกรดเข้าไป แล้วก็บวกกำไรอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ เป็นค่าดำเนินการของเขานะครับ ก็จะได้ตลับเกรดสวยๆแบบนี้ออกมา ส่วนลำดับจะอยู่ที่เท่าไหร่จะอยู่ที่ หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หรือ หกสิบเก้า หรือ เจ็ดสิบ เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเหรียญที่เราส่งไปนะครับ ว่าเขาตรวจสอบแล้วนะครับ เขาจะจัดลำดับเหรียญของเราอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านทั่วไปก็คงจะพอเข้าใจนะครับคำว่า ตลับเกรดอยู่ สักนิดหน่อยแล้วใช่ไหมครับนะครับ หรือว่าถ้ายังสงสัยอยู่นะครับ ก็ โทรสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับ ผมก็มีข้อมูลที่อยากจะอธิบาย แล้วก็บอกให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ ทุกท่านนะครับ ที่อยากรู้นะครับ เกี่ยวกับวงการเหรียญนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องเดิมนะครับ ที่อ่า เราก็เห็นผ่านตามาแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตลับเกรดนะครับ ที่ผมประมูลมาได้ครับ ก็ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ผมขอให้ ทุกท่านนะครับ คนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมจะพยายามหาข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ กษาปณ์ของไทย ธนบัตรนะพวกนี้ มานะครับ เพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับทุกท่านนะครับ ได้เข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมานะครับเหรียญของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับผม และก็กดขอให้ทุกท่านช่วยแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ที่สนใจด้านนี้ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อว่าเวลาผมลงคลิปนะครับ คลิปของผมจะได้ เตือนที่ YouTube ของท่านนะครับ ท่านก็จะ ได้ชมก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม รับชมช่องของผมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้สวัสดีครับ